จุดนี้นะครับเป็นจุดที่จะลงเรือนะครับ ท่อง เที่ยวเชิงนิเวศนะครับในป่าจากนะครับมันจะออกไปได้หลายทิศทาง นะครับ เป็นเรือหางยาวนะครับไว้บริการนักท่องเที่ยว นี่คือในอนาคตนะครับเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ ในป่าจากนะครับมีผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์จากนะครับ แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ ในอนาคตจะทำขึ้นมาให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยว ที่บ้านโต๊ะเมืองนะครับตำบลบางหมากอำเภอกันตังจังหวัดตรัง เดี๋ยวเราไปดูกันได้นะครับในเส้นทางนี้มีท่องเที่ยวที่ไหนได้บ้างนะครับ หลังจากที่เราออกจากคลองลำพูมานะครับเรามาโผล่ที่แม่น้ำตรังนะครับ ขวามือนั้นก็วิ่งกลับไปทางสายเข้าในเมืองนะครับไปทางเอ่ออำเภอบ้านควนธนี ส่วนมาทางฝั่งนี้นะครับก็จะเข้าไปใน อำเภอกันตังนะครับด้านซ้ายมือ นะครับ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้น นี่คือฝั่งตรงข้ามนะครับคือบ้านย่านซื่อนะครับบ้านย่านซื่อ ซึ่งอยู่ฝั่งอีกฝั่งเอ่ออยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำนะครับ หลังหมู่บ้านนี้ไปก็เป็นวัดย่านซื่อนะครับวัดย่านซื่อ ข้างหน้าเราก็คือสะพานย่านซื่อนะครับ จากสะพานไปนะครับเราเห็นเป็นวัดนะครับนั่นคือวัดย่านซื่อนะครับ จะข้ามสะพานนี้ไปนะครับแล้วก็ อยู่ฝั่งโน้นนะครับเป็นวัดย่านซื่อนะครับวัดย่านซื่อ จุดนี้คือศาลหลักเมืองควนทองศรีนะครับ ควนบางเป้านะครับ อยู่ติดริมแม่น้ำตรังนะครับ นี่คือวิถีชีวิตนะครับท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับโดย ชุมชน บ้านตัวเมืองนะครับ มีเรือของชุมชนบริการนะครับ โดยล่องเรือในแม่น้ำตรังนะครับออกจากคลองลำพูมานะครับ